เก่ง
อร่อยเว้ย กินข้าวเองนะคะคนเก่งของแม่เปิ้ล กินส้มตำ กินปลา
กินส้มตำก็เป็นฉันเก่งจังเลย
เก่งอยู่แล้วลูกอะ ครับจ้ำ <coughs> อร่อย เผ็ดปะ
ก็อย่าจ้ำเยอะ
เผ็ดอะ
จ้ำนิดเดียว
ง่ายมากอะ เผ็ดแล้วนิดนึงหรอก อืมอร่อยมันมีผักครับ
ดาวก่อนไปไม่ตาก่อน
หืม ไปไหนลูก
มากินข้าวไม่เล่น
เป็นตา เป็นตา
งาม
เป็นตา
สวย
กินได้หมดนะเนี่ย
กินได้ไปละ
อ่อนๆบาดเท้าที่แก่กันจริงๆ
อืม
หิว
ยามฝน
ลูกก็จนใบหล่นกว่ามันแก่กิน
มันหนาฝนแล้วไงคุณย่า หนาฝนมันงาม
อะไร
ผักหนาฝนมันก็งามแล้วอะ เอาเรื่องข้าวแล้วลูกแล้ว ไม่เล่นแล้วครับ ส้มตำเพื่อนงานซีบออันนี้ไปไหน <coughs> มานี่นะ กินเดี๋ยวลูกกินข้าวแล้ว อร่อย เล่นแล้วเนี่ย ไม่กินเราเล่นแล้ว กินข้าวแล้วลูกนะ แล้วปั้นข้าวแล้วนะข้าวเหนียวนะจกข้าวเหนียวนะ อร่อย เนี่ย ค่ะ เอาเลยสบายเลย อย่าเอาเยอะเนี่ยเดี๋ยวเผ็ดอ่ะ
ขาดแป๊บหนึ่ง เฮ้ย
อืม
ปั้นข้าวปั้นดีๆ
อ่ะ กินป่ะ ฉันกินแต่น้ำไม่ฉันเผ็ดแล้วเนี่ย
ที่ไหน
ดูอ่ะ
ไปได้เพชรหิวน้ำ
หน่อไม่ได้เผ็ดหิวน้ำเลยหรอก อืม
ไม่ยอมรับ
อ้าว แม่เนี่ยคำ ครับ ไปดีกว่า ถือกล้องอยู่ กินไม่ถนัด ไปเด้อพี่น้อง กินก่อน